อยู่ดีมีแฮงกับโคกหนองนา วันนี้จะพามาดูโครงการพระราชทาน โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ที่วัดป่าศรีแสงธรรม บ้านดงดิบ ตำบลห้วยยาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ที่นี่ห่างไกลจากตัวเมืองเป็นอย่างมาก จึงมีชื่อเรียกทางภาษาอีสานว่าโคกอีโด่ยวัลเล่ย์ จุดเด่นของที่นี่เป็นการประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา ควบคู่กับพลังงานแสงอาทิตย์ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและมีความสุข
โครงการ โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังของวัดป่าศรีแสงธรรมหรือว่าโครงการโคกอีโด่ยวัลเล่ของเราเริ่มขึ้นจากอาตมาได้ไปเป็นที่ปรึกษาในฟาร์มตัวอย่างศูนย์ศิลปาชีพของสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวงตอนนั้นก็ไปเป็นวิทยากรสอนก็เลยได้เห็นเรื่องของการจัดการน้ำการจัดการที่ดินคิดว่าที่ดินของวัดน่าจะมีพอสมควรเห็นอยู่ที่อื่นชาวบ้านอยากจะเข้ามาดูอยากจะเข้ามาชมหรือว่าเอามาประยุกต์ใช้ในท้องถิ่นตัวเองเราน่าจะเอามาทำที่วัดก็กลับมาก็เลยได้งบประมาณจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดจัดสรรงบมาให้ทำ20 ไร่แล้วก็มาปรับปรุงมาพัฒนาร่วมกับเด็กกับนักเรียนทุกอย่างก็พยายามที่จะทำให้เป็นรูปร่างขึ้นมาโดยเร็วแต่ก็ทำใจร้อนไม่ได้มันต้องทำใจเย็นๆได้งบประมาณมาจากทางกรมพัฒนาชุมชนได้มาให้สนับสนุนโครงการ CLM แปลง CLM 15 ไร่ก็คือเป็นศูนย์พัฒนาพื้นที่ต้นแบบระดับตำบลก็เลยได้มาขุดเอาพื้นที่ของวัดป่าศรีแสงธรรมทีนี้เอาในตัววัดเลยส่วนว่าโครงการโคกหนองนาข้างนอกนั้นก็เป็นพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ก็เลยรวมกันมาเป็น2แปลงก็เป็น35ไร่แปลงแรกนั้นได้รับพระราชทานชื่อเป็นโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังวัดป่าศรีแสงธรรมส่วนโครงการที่2ที่ได้งบ สนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชนก็เป็นแปลงโคกหนองนาวัดป่าศรีแสงธรรม ร่วมกันก็คือโคกอีโด่ยวัลเล่ที่นี่ก็มีกิจกรรมต่อเนื่องมาตลอดตั้งแต่เริ่มขุดมาจนขุดเสร็จก็มีนักเรียนเข้ามาวันละ 40-50 คนมาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักกสิกรรมธรรมชาติการปลูกป่า5ระดับทำยังไงการปลูกป่าแบบเพอร์มาคัลเจอร์การจัดการน้ำฐานการเรียนรู้ต่างๆการนำเรื่องโคกหนองนามาสู่โรงเรียนหรือมาสู่ชุมชนมาสู่ท้องถิ่นนี้ก็เริ่มจากที่เราน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงของเรารัชกาลที่9เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในโรงเรียนโรงเรียนก็เริ่มสอนนักเรียนก็มีเรื่องของคุณธรรมนำความรู้นำเรื่องของศีลสมาธิปัญญามาสอนเขาเรียกว่าไตรสิกขาศีลก็คือการควบคุมทางกายทาง ความประพฤติทางความรับผิดชอบทางอันนี้แต่ก็สมาธิก็ควบคู่ทางด้านจิตใจไปด้วยก็มาบวกผสมกับทางด้านวิชาการกลายเป็นว่าคุณธรรมนำความรู้ทำมาเรื่อยๆก็มีเริ่มมีผู้มาสนใจผู้มาศึกษามาดูงานมา เรียนรู้มาสนับสนุนหนึ่งในนั้นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ของเราท่านพระราชทานสิ่งของต่างๆมาสนับสนุนอย่างเงียบๆไม่ได้บอกใครไม่ได้ลงข่าวอึกกระทึกครึกโครมท่าน ทำอยู่เบื้องหลังจะเรียกว่าเป็นปิดทองหลังพระท่านพระราชทานรถบัสรับส่งนักเรียนท่านพระราชทานรถมาให้นักเรียนเพราะว่าที่นี่จัดการศึกษาฟรีรถรับส่งฟรีอาหารกลางวันฟรีค่าใช้จ่ายก็ไม่พอแต่ก็อยากจะให้เด็กในชุมชนเนี่ยเกิดการพัฒนาเกิดการเรียนรู้แล้วก็ยกระดับคุณภาพการศึกษาพระองค์ท่านก็เห็นความลำบากเราก็เลยได้พระราชทานรถบัสขนาดใหญ่มาให้แล้วก็เห็นกิจกรรมต่อเนื่องมาหลายปีทำไม่ได้หยุดทำใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้ทำโคกหนองนาพาเด็กมาเรียนรู้เรื่องทฤษฎีเรียกว่าศาสตร์พระราชาพระองค์ท่านก็พระราชทานโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเป็นของวัดป่าศรีแสงธรรมแล้วก็พระราชทานเมล็ดพันธุ์พืชเมล็ดพันธุ์ผักหรือว่าอยากจะได้อะไรความเป็นอยู่ของประชาชนในแถวนี้ว่าเขาขาดเหลืออะไรเขามีอะไรให้ส่งเสริมก็เลยได้เป็นของพระราชทานจากพระองค์ท่านขึ้นมา
ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล